บ้านทุเรียน ทาวน์เฮาส์ทุเรียน อีกประมาณ <coughs> สิบห้าปีทุเรียน ไม่ต้องไปถึงจันทบุรีที่ใต้นะครับ หนองเสือก็อันนี้เขตอะไร
อันนี้
สระบุรี
หนองแค
เอ้ยหนองแคก็มีคลองเก้านะครับ พันประมาณ สองพันกว่าต้นครับปลูกเนี่ย พื้นที่เหลือเยอะปลูกนะ
พันหมอนข้าง
มีหมอนข้าง หมอนกลาง หมอนเล็กหมอนใหญ่ ทุเรียน